รีวิวมันหนึบสี่เจ้าที่ขายดีที่สุดใน TikTok เริ่มที่เจ้าแรกของร้านมันดีราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทปริมาณ ห้าร้อย กรัม เจ้าที่ สอง ของร้านนานามิราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทปริมาณ ห้าร้อย กรัมเท่ากัน เจ้าที่สามเนี่ยของร้านมีสุขราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทปริมาณ ห้าร้อย กรัมเท่ากัน แต่มีสุขเนี่ยเขาจะแบ่งมาเป็น สอง ถุงถุงละ สองร้อยห้าสิบ กรัม และเจ้าที่ สี่ ของร้านเอามันราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทปริมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กรัม อันนี้แบ่งมา สอง ถุงเหมือนกัน ถุงละ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมครับ ให้ดูขนาดและสีก่อนนะครับ ขนาดเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้โคคัดมาให้ชิ้นเนี่ยพอๆกัน แต่จริงๆแล้วในถุงของทุกเจ้าเนี่ยขนาดจะมีใหญ่และเล็กคละกันมาเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ เอาเรื่องสีก่อนนะครับ ของร้านมันดีกับของร้านนานามิเนี่ยสีเขาจะอ่อนๆหน่อย ร้านเอามันเนี่ยสีจะออกกลางๆ ส่วนร้านมีสุขเนี่ยสีเข้มสุดเลยครับ ชิมของร้านมันดีก่อนนะครับ ไปครับคำโตๆอืม เหนียวหนึบหอมมันหวานกำลังดี ตัว texture รอบๆข้างนอกของมันเนี่ยเขาจะมีความกรึบๆด้วยครับ ต่อไปของร้านนานามิครับ อืมอันนี้นิ่มมากๆ เหนียวหนึบเหมือนกัน แต่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะออกไปทางนิ่มมากกว่า ความหวานโค้ว่าใกล้เคียงกัน เป็นหวานแบบธรรมชาติแบบพอดีพอดีครับ ส่วนกลิ่นเนี่ยโค้รู้สึกว่าของนานามิอ่ะจะมีกลิ่นหอมมันค่อนข้างชัดเลย ของร้านมีสุขครับ อืม อันนี้เขาจะออกนุ่มหนึบแล้วก็รอบๆของมันเนี่ยจะมีความกรึบๆคล้ายๆของร้านมันดีครับ หอมกลิ่นมันแล้วก็ความหวานเนี่ยกำลังดีเลยครับ ร้านเอามันไปครับคำโตๆหืม อันนี้ texture เข้ามาแบบเหนียวหนึบแบบมากๆอ่ะหอมกลิ่นมันแล้วก็หวานกำลังดีเหมือนกันโค้กสรุปเลยนะครับ เอาเรื่องความหวานก่อนนะครับ ความหวานเนี่ยโค้กให้ทั้งสี่เจ้าเขามีความหวานแบบกำลังดีพอๆกันเลย เรื่องสุดท้าย texture ความหนึบโค้กให้ของร้านเอามันเนี่ยหนึบมากที่สุดเลยรองลงมาเป็นของร้านมีสุขกับร้านมันดีเนี่ยหนึบพอๆกัน ส่วนของนานามิเนี่ยเขาจะออกไปทางนิ่มๆความหนึบไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ความแตกต่างก็มีประมาณนี้เลยครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองเลือกซื้อกันดูนะครับ แล้วเพื่อนๆชอบกินมันหนึบของร้านไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจและกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับบ๊ายบาย